ทำให้เด็กเนี่ยเกิดปัญหาเพราะเขาไม่มีวุฒิภาวะเพียงพอ
บ้านสวนธรรมค่ะ
แต่ถ้าเรานำหลักธรรมคำสอนพระเจ้าไปใส่เด็กพวกเนี้ยมันจะเริ่มมีวุฒิภาวะเพียงพอเพราะมันไม่มีใครสอนไง
search หาได้นะคะบ้านสวนธรรมคลองหกค่ะ
มันจึงเกิดการทำผิดเกิดความเห็นผิด
รังสิตคลองหกค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถนำหลักคำสอนที่ถูกต้องไปสอนเขาได้เขาจะเริ่มมีความเห็นถูกต้อง
อืม
เพราะฉะนั้นการสอนตั้งแต่เด็กเขาก็จะเป็นคนที่โตไปในอนาคตข้างหน้าเพราะฉะนั้นถ้าตรงนี้มันไม่สามารถที่จะดีได้อนาคตข้างหน้าเขาก็ดีไม่ได้มาสอนตอนแก่มันอาจยากและสอนตอนเด็กดีกว่าง่ายแต่ก็จะมีไปอีกพวกเครื่องมือแพทย์โรงพยาบาล
วันนี้อาจารย์มีบรรยายธรรมที่บ้านสวนธรรมนะคะ
ก็จะลุยเข้าไปหมดเลยในปีหน้าจะทำให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้
รังสิตคลองหกนะคะ
ก่อนที่จะ
ก่อนที่จะบวชใช่เพราะปีปีหน้าจะเป็นเรื่องสังคมเลยแต่ไม่ใช่ว่าเราทอดทิ้งวัดวาอารามศาสนาแต่เราจะทำน้อยลงเท่านั้นเองทำ
ท่านใดอยู่แถวนี้นะคะหรือ ท่านใดอยากมานะคะมาได้เลยนะคะยังทันนะคะ
อืม
น้อยลงเพราะว่าท่านมีคนสนับสนุนส่งเสริมดีแล้ว
ตอนนี้อาจารย์กำลังอัด
แต่เรื่องเครื่องมือแพทย์มันเป็นความจำเป็นในสังคมหลายคนยัง
อย่าง
ของช่องเจ็ด
ไม่มี
อย่างวัดที่อาจารย์ทำบุญเนี่ยอาจารย์ได้เลือกหรือว่าเขาขอ
มามาขออาจารย์มาอัดรายการนะคะ
เลือกเองไม่มีใครขอ
มา อ๋อเหรอ
อย่างวัดป่านาคำน้อยเนี่ยรอบแรกอาจารย์ไปถวายล้านห้า เงินสดอย่างเดียวไม่ลงสังฆทานอันนี้เป็นวัดที่อาจารย์ไปบวชอยู่กับพ่อแม่ครูบาอาจารย์แล้วก็ถวาย
บ้านสวน
รอบ
ที่
ธรรม
สอง
ที่
ค่ะ
อุดร
ดอนใช่ไหมคะ
บ้านสวนธรรมลอง search ดูได้นะคะบ้านสวนธรรมคลองหก
รอบสองเนี่ยล่าสุด ยังไม่ได้ทำนะยังทำไม่เสร็จจะถวายทองคำหนึ่งกิโล
รังสิตคลองหกนะคะ
ช่วยท่านสร้างเจดีย์เจดีย์หลวงพ่อที่วัดป่านาคำน้อยเนี่ยเจดีย์พระธุดงค์กรรมฐานสายหลวงพ่อทั้งหมดเลยก็จะช่วยท่านหนึ่งกิโล
ค่ะ
มันก็จะใช้เงินประมาณสี่ล้านกว่าบาทเกือบสี่ล้านอย่างเงี้ยก็ก็ทำมาครึ่งทางแล้วก็เดี๋ยวรอทำอะไรเสร็จก็ถวาย
บรรยากาศดีมากค่ะอากาศเย็นมากเลย
ล่าสุดพระพยอม ข่าวที่ว่าโดนปรับแพ้คดีติดหนี้ไปล้านเก้า
ไอ้นี่ใช่ไหม
ใช่ที่มีข้อความประปัก
ค่ะ
สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ
ท่านวันนั้นอาจารย์มีโอกาสในการขึ้นรายการกับท่านทางซูม ท่านก็พูดแล้วเราไปกฐินมาไปถวายกฐินที่วัดมาหกล้านห้า
สวัสดีค่ะน้องกอง
ค่ะ
แล้วพระพยอมบอกว่าเนี่ยโยมอาตมาทนายอนันตชัยเขาจะจัดพระป่า
ค่ะ
ช่วยวัดสวนแก้วชำระหนี้สงฆ์แล้วจะก็ฟังหนี้สงฆ์ท่านแล้วท่านพูดว่า ท่านเนี่ยแบ่งชำระตั้งสี่งวดเขาไม่มีตังค์อาจจะก็ฟังแบบโอ้ยสลดสังเวชจังเนาะถ้าไม่มีตังค์เราใช้คำว่าผ่อนสี่งวดแต่ว่าไม่เป็นไรแล้ววันนั้นพระพยอมท่านก็พูดท่านบอกว่าเนี่ยโยมอาจารย์เบียร์มาช่วยอาตมาหน่อย
อืม
ถ้าไม่ได้บอกให้เราบอกว่าไม่ต้องหกล้านหรอกเอาหกร้อยก็พอ
เดี๋ยว พาไปดูบรรยากาศก่อนนะคะแล้วเดี๋ยว
ค่ะ
อย่างเงี้ยมาช่วยวัดอาตมาหน่อยอาจารย์ก็เลยว่าโอเคเดี๋ยวอาจารย์ไปแต่อาจารย์ไม่ได้รับปากท่านนะแต่
พามาดูอาจารย์ใหม่โอเคไหมคะ
ค่ะ
อาจารย์ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วได้เงินเรียบร้อยแล้วครบแล้วสองล้านสอง
จริงเหรอ แล้วอาจารย์บอกบอกทางพระพยอม
ยังไม่ได้แจ้งยังไม่ได้แจ้งแต่แจ้งเข้าไปแล้วว่าอาจารย์จะเข้าไปแต่ถ้าไม่ได้ไม่ได้ไม่
ช่องช่องหลักของอาจารย์น่าจะเป็นช่วง
แต่ไม่ได้บอก
ไม่รู้ไม่ได้บอก
เวลา
จำนวน
จำนวนว่าเราจะไปปลดหนี้ให้แค่บอกว่าอาจารย์จะเข้าไปกราบท่าน
ตอนเย็นนะคะอาจารย์จะ
อ่
ไลฟ์สด
อ่า
า
ปกตินะคะแต่พอดีว่า
ก็ไปวันที่ห้าธันวา
ห้าธันวา
ตอนนี้มีมีรายการมาอัดค่ะก็เลย
ใช่ห้าเก้าโมงเช้านัดวันที่การนัดวันที่วัดสวนแก้ว
เอานัดเรียบร้อยแล้วใช่
ก็เลยไม่ได้ใช้
นัดเรียบร้อยแล้ว
ไหม ก็
ช่อง
ก็
คือเรียกได้ว่าไม่เซอร์ไพรส์หรอ
หลักของอาจารย์
ก็ไม่รู้เซอร์ไพรส์หรือเปล่าหรืออาจจะมีคนไปฟังและสอนจะไปบอกท่านแล้วว่าจะช่วยปลดหนี้ท่านอะไรเงี้ย
ไลฟ์สดนะ เดี๋ยวช่วงเย็นค่ะ
ก็จะเอาไปถวาย
อ๋อ
ช่วงเย็นจะมีช่องหลักของอาจารย์นะคะไลฟ์สด
ท่านในวันนั้นก็บอกให้อยากให้ท่านปิดหนี้ไปเลยไม่ต้องไปนั่งผ่อนเสียเวลา
ปกติค่ะ
ค่ะ
จ่ายให้มันจบๆไปซักจะได้จบเรื่องจบราวไป
เดี๋ยวขออนุญาตทุกท่านนะคะพาทุกท่านไปดู
อืม อนุโมทนาบุญกับอาจารย์
สาธุสาธุ
บรรยากาศด้วยค่ะ
นี่แหละก็เลยแบบว่าเป็นที่มาที่ไปที่เราทำไปอยู่
สวัสดีครับ
ก็ เงินเหล่านี้ก็คือเป็นค่าตัวที่อาจารย์ออกไป
ส่วนหนึ่ง
แป๊บเดียวค่ะเดี๋ยวขอ
บรรยายแล้วก็
ส่วนหนึ่ง
พาไปดู
คนร่วมด้วยเหรอ
แล้วก็คนร่วมใช่
บรรยากาศด้วยนะคะ
อ๋อเหรอลูกศิษย์ของ
แต่เงินที่เวลาอาจารย์ไปออกข้างนอกเนี่ยมันจะเป็นเงินที่อาจารย์เอาเข้ากองกลาง
อยากให้เห็นบรรยากาศค่ะ ก็ จะได้อยากมากัน
เอาเข้ากองกลางแล้วก็จะดึงเงินกองกลางเนี่ยออกมาบางส่วนอ่าอย่างเงินกองกลางเนี่ย
จะ
ครับผมครับ
ได้ครับ
พามาดูบรรยากาศแป๊บนึง
ใช่ครับ แล้วแต่ครับ ก็แล้วแต่มันแล้วแต่บางรายการ
นี่ค่ะตอนนี้นะคะ
อย่างไปอย่างไปเมื่อวานนี้
ก็มี มาดูมาเออไม่ใช่
ที่มอเชียงใหม่ก็ให้หมื่น
มารอนะคะ มารออาจารย์เพื่อจะ
อย่างไปโรงงานที่วิทโก้ก็ให้สองหมื่นเงี้ยครับ ก็แล้วแต่เพราะว่า
เพื่อเพื่อเพื่อจะบรรยายธรรมรอพูดธรรมกันอยู่นะคะ
คืออย่างนี้ครับ คือบางรายการก็
ไม่ร้อนเลยค่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
คืออย่างนี้มันเป็นอย่างนี้ เพราะว่าอาจารย์
เดี๋ยวแดดร่มนะคะแล้วอากาศดีมากค่ะไม่ร้อนเลยเย็นๆนะคะ
ไม่ได้ไม่ได้เรียกร้อง คือแบบว่า รายได้ทุกอย่างที่
เดี๋ยวให้ดูนะคะ
ผมให้ถึงห้าวิทยากร
บรรยากาศดีมากบรรยากาศดีมากจริง
อาจารย์จะนำเข้า เลี้ยงผู้ปฏิบัติทั้งหมดเลย
ๆอันนี้เป็นชื่อบ้าน
ก็คือแบบว่าเอาเอาไปเข้าแบบว่าร่วมบุญ
บ้าน อ่าบ้านสวนธรรมนะคะ สามารถเข้ามาได้เลยโดยไม่ที่ไม่ต้องลงทะเบียนนะคะ วันนี้นะคะ มาได้เลยนะใครอยู่แถวนี้มาได้เลยนะ เนี่ยเดี๋ยวเราจะ นั่งฟังธรรมอาจารย์กันตรงนี้เลยค่ะ อันนี้แผน สถานที่ให้ดูก่อนนะคะ ว่าแบบบรรยากาศดีมาก อากาศไม่ร้อนเลย ใช่ค่ะร่มรื่นค่ะ ต้นไม้เยอะมากค่ะทุกคน ฉะนั้นไม่ร้อนนะคะ
คือได้หมดเลยครับ ได้หมดเลย จะเป็นนามบุคคลก็ได้ครับ เป็นนามบุคคลก็ได้
ใช่แล้วบ้านสวนธรรมคลองหกค่ะ search search เข้าไปใน Google ได้เลยนะคะ
ในนามผม
เดี๋ยวก็ขึ้น
ส่วนมากอาจารย์จะใช้เป็นในนามผม
ลองลองลองตั้ง map มาดูนะคะ
ในนามผมแล้วก็
ใครอยากมามาได้เลยนะอาจารย์จะ
แล้วก็จะเอาเข้ากองกลางโรงทานเลย
จะบรรยายธรรมถึงประมาณหกโมง
ก็เดือนหนึ่งสี่พันคนนะครับ อาจารย์เลี้ยง
หกโมงกว่าๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เป็นแบบพวกโรงแรม
โดยประมาณนะคะ
อาหารอะไรพวกนี้ครับ
เอ่อ คลองหกค่ะ บ้านสวนธรรมลอง search ดูนะคะ search คำว่าบ้านสวนธรรมคลองหกนะคะ จะขึ้นเลย
อ๋อ
อยู่ตรง
คืออันนี้แล้วแต่เลยนะครับว่าทาง True Power จะทำแบบไหน
รังสิตคลองหกนะคะ
คือมันสามารถ คือมันสามารถทำแบบว่า
อ่าธัญญะนะคะธัญญะคลองหก
เอ่อเป็น
ใช่ค่ะบรรยากาศดีมากแล้วเดี๋ยวตอนเย็นนะก็จะแบบ
เป็น talk ก็ได้เป็นบรรยายก็ได้ครับ แล้วแต่
อากาศเย็นๆตอนนี้ก็ไม่ร้อนนะคะ
ถามตอบเป็นเสวนาเป็นอะไรได้หมดเลย แล้วแต่ทางทางนู้นจะจัดเลย
เห็นทุกคนก็แบบนั่งรอแล้วนะคะจับจองพื้นที่ จับจองพื้นที่กัน ตอนนี้ยังยังมากันไม่เยอะนะคะ แต่ก็ทยอยทยอย มาแล้วมีอาหารให้ทานด้วยนะ อาหารทานฟรี มีอ่า
อ๋อไม่ต้อง
มีคนมาจาคะนะคะ
ไม่ต้องใช้
เพื่อให้กับคนที่มาร่วมฟังธรรมนะคะ
แค่คิวแค่คิวว่างก็โอเคเลย
วันนี้ มีขนมจีนแล้วก็
อ่า
อะไรนะก๋วยเตี๋ยวไก่เมื่อกี้นี้แอดมินไปสำรวจมาแล้วค่ะ รู้สึกว่า
มันมันมันแค่หนึ่ง
อร่อย อร่อยมาก
ขึ้นนะครับ
อ่า สวัสดีค่ะ อ่า ลองดูนะคะ
มันก็เหมือนก็เหมือนกันเนี่ยของแฟนจิ๋มแล้วพอกดปุ๊บมันมีลำโพงสองตัว
ใช่ค่ะบรรยากาศดีมากตอนนี้แบบ
อันนี้อยู่ที่ร้าน
เอามาให้ให้ชมก่อนบรรยากาศนะคะเดี๋ยวค่อยเข้าไปถ่ายอาจารย์ใหม่เนาะเพราะว่าอาจารย์แบบ
ได้ครับ
กำลังสัมภาษณ์อยู่ช่องเจ็ดมามาขออาจารย์สัมภาษณ์นะคะ
โอ้แต่แล้วใช่ป่ะกด
อยากพาเดินไปมันมีมาบริเวณเขาเยอะมากค่ะแล้วแบบ บรรยากาศดีมากๆค่ะบอกตรง
ทางนู้นไลฟ์สดด้วยก็ได้
แอดมินชอบมากชอบต้นไม้
แต่ที่มนต์ไปทำแต่นี่มนต์มันได้พิมพ์แล้วพี่ได้พูดเนี่ย
ได้ครับได้ครับแล้วทีนี้ผมสอบถามหน่อยคนนอก
สวัสดีทุกคนเลยนะคะพาพาไปดูนะนี่นี่นี่
เหมือนกัน
ดูแบบดูอันนี้เขาประติมากรรมของของที่นี่เขา จะมีเป็นแบบ
คืออันนี้คือนี้ไม่ติด
บริเวณ
จะให้คนนอกเข้าไปฟังหรือไม่ให้คนนอกเข้าไปฟังก็ได้
บริเวณสถานที่เขานะคะมี adventure นิดๆมี มีที่ถ่ายรูปเยอะมาก
แต่ไอ้โทรศัพท์แฟนมันพูดแล้วตัวนั้นเป็นตัวหนังสือเลย มันทำงานไม่รู้มัน เพราะมันมีแต่มันมันมันก็บอก
อ๋อ อยากเห็นหน้าแอดมินอย่าอย่าอย่าไปเห็นเลยค่ะเดี๋ยวตกใจนะคะกลัว เนี่ยเนี่ยหน้าแอดมินเหมือนตัวนี้เลย
เขาอ่ะของนี้เป็นแป้นพิมพ์ใช่ป่ะแต่มันมันคือตัวลำโพงสองตัวแล้วก็
สวัสดีค่ะพี่ศรี
มีแค่ตัวเดียวลำโพง ตัวเดียวกับกดลำโพงแล้วไว้กด ก็เหมือนกัน เหมือนกันเราเหมือนกันจะพูดแบบเมื่อกี้ก็กดไปตรงนี้ไง แล้วก็วันนี้อยู่บ้านสวนธรรมคลองหก
เดี๋ยวพามาดูนะคะพามาดูบรรยากาศก่อนนะคะแป๊บเดียวแล้วเดี๋ยวเข้าไปดูอาจารย์กันแป๊บเดียวเองค่ะอยากให้เห็นบรรยากาศที่อาจารย์มา
ครับผมได้เลย
เอ่อ มาแสดงธรรมที่นี่นะคะว่าเป็นบรรยากาศที่ดีมาก เหมาะกับการแสดงธรรมมากค่ะเพราะว่าไม่ร้อนเลย
ให้ผม
ตัวหนังสือไง
ให้ผมกดรับเพื่อนก่อนนะครับค่อยพิมพ์ข้อความมาเพราะว่าถ้าพิมพ์มาก่อน
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
โอเคครับครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวดูสิ อ่ะ
ได้ครับ
ตอนนี้ แอดมินหมีกำลังรับงานให้อาจารย์อยู่ค่ะ
มันทำรูปมันก็ไม่รู้
กำลังนั่งทำงานรับงานให้อาจารย์อยู่ค่ะ ข้างในเขา
งานเยอะจ้า
ทำเสียงดัง ว่าไงคะ
King Power รางน้ำ
ว่าไงคะแอดมินหมี สัมภาษณ์หน่อยค่ะงานเยอะไหมคะ
เยอะครับ
ตอนนี้กำลังรับงานให้อาจารย์ใช่ไหมคะ
ถึงยันบวชแล้วจ้า ต่อไปจะเลิกรับคิวแล้วจ้าเพราะมันเต็ม
มันเต็มอ่ะ
เต็มไปถึงนู่นอ่ะกรกฎา
ทุกคนฟังนะคะ
กรกฎานะครับ
คิวอาจารย์เต็มนะคะถึงกระดากระดานะคะเดี๋ยวต้องหาเวลาให้อาจารย์พักบ้างละ น้องบีมาหัวเราะ
ให้วันหยุดเมื่อคืนให้ เมื่อคืนให้วันหยุดอาจารย์แล้วจ้า ให้วันหยุดบอกว่าอาทิตย์ละวัน
หยุดกี่ชั่วโมง อาทิตย์ละวัน
อาทิตย์ละวันอาจารย์ไม่รับจ้าอาจารย์จะรับออกทุกวันจ้าอาจารย์ชอบจ้า
ไม่รับจ้ะ เออ
อันนี้ก็ช่วยไม่ได้นะจ๊ะ
อันนี้อันนี้แอดมินดูคิวให้แล้วนะ
อันนี้อุตส่าห์แบบว่า
คิว คิวหยุด
อุตส่าห์แอบแล้วนะแอบแอบแบบว่าไม่บอกแล้วนะ
แต่แต่อาจารย์บอกว่าไม่ฉันยังมีแรงอยู่ฉันจะทำ
เออ
ก็ต้องตามใจ
ช่วงนี้กำลังมีแรงมีมีนี่เนาะก็ต้องไอ้นี่
ใช่ใช่ ช่วงนี้
ก่อนที่มันจะเสื่อมลงเสื่อมลงไปเรื่อย
ใช่ค่ะตอนนี้อาจารย์แบบ พยายามแบบว่าแสดงธรรมตลอดเวลาเพราะว่าอาจารย์มองว่า
ๆกำลังมีกำลังกำลังมีกำลัง
เอ่อมองว่าเป็นประโยชน์นะคะแล้วก็เดี๋ยวปีหน้าอาจารย์ก็ต้องไปบวชแล้วใช่ไหมคะก็จะไม่มีโอกาสอย่างน้อยห้าปีเลยนะคะทุกคน ที่จะออกมาแสดงธรรมหรือพูดธรรมได้แบบนี้ เพราะว่ามัน
พี่ได้เริ่มกี่โมงเนี่ยพี่เริ่มไหนเนี่ย
มันไม่สามารถออกมาได้นะคะ เป็นกฎข้อวัดปฏิบัติของพระป่าวัดป่านะคะก็คือต้อง ต้องอยู่ต้องอยู่วัด อย่างน้อยห้าปีนะคะให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้อนุญาตก่อน ถึงจะออกมาแสดงธรรมได้นะคะทุกคนตอนนี้เราก็รีบรีบเร่งนะคะรีบเร่งรีบขนขนขวายกันนะคะในการเพียรปฏิบัติกันนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวอาจารย์ไปบวชแล้วทีเนี้ย เราก็จะเหลือแต่คลิป ที่อาจารย์พูดทำไว้ นะคะดูให้ดูบรรยากาศไปก่อน อาจารย์เหนื่อยไหมอาจารย์เหนื่อยอยู่แล้วค่ะแต่ว่าอาจารย์แบบ มีเมตตามากเลยนะคะมีเมตตากับพวกเราทุกคนนะคะไม่ไม่ ไม่ยอมพักเลยอะค่ะท่านบอกว่าเวลาน้อย ในการที่จะแบบมาบอกมาสอนทุกคนได้แล้ว เดี๋ยวปีหน้าไปบวชแล้ว พามาดูอาจารย์ต่อดีกว่าอ๋อแต่อาจารย์ยังคุยอยู่เนาะ เดี๋ยวพามาดูไปบรรยากาศโดยรอบมีมีสระว่ายน้ำด้วยนะทุกคน เออ ใช่ค่ะบรรยากาศดีมากค่ะ พามาดูเด็กๆเล่นน้ำกันดีกว่าเอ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 า <laughs> แอบมาดูเด็กๆเล่นน้ำแป๊บหนึ่ง สวัสดีค่ะทุกคน แอบมาดูเล่นน้ำค่ะมีมุมมีมุมกระโดดน้ำสำหรับเด็กๆด้วยนะคะเนี่ยใครพาเด็กๆมานี่ก็คือไม่ต้องกังวลแล้วค่ะ มีจุดกระโดดน้ำเล่นด้วยค่ะ <laughs> ไม่ต้องกังวลแล้วทีนี้ เด็กๆมานี่สบายเลย เห็นอาจารย์อะไรนะด่าแอดมินเหรอคะ <laughs> โดนทุกคนค่ะแอดมินโดนทุกคน นะคะดูบรรยากาศ บรรยากาศเดี๋ยวรอบไปก่อนเนาะ อยากให้เห็นนะอยากให้เห็นเพราะว่าประทับใจที่นี่ด้วยเหมือนกันนะคะ ก็อยากให้ทุกคนเห็นถ้าคนไหนไม่ได้มาก็อยากจะ อยากจะให้เห็นด้วยว่าบรรยากาศเขาดีจริงๆเหมาะกับการ นั่งฟังธรรม ใช่ค่ะบรรยากาศดีมากๆเลย เอ่อสถานที่ใช่ไหมคะก็คือบ้าน สวนธรรมปะบ้านอ่าบ้านสวนธรรมนะคะ search search ได้เลยนะคะในใน Google Map นะคะ Google น่ะขึ้นเลยค่ะอยู่รังสิตคลองหกค่ะ ไม่ใช่สวนแสงธรรมนะบ้านสวนธรรม บ้านสวนธรรม อ่านะคะอาจารย์ อาจารย์น่าจะไอ้นี่เสร็จแล้ว
ขอบคุณครับค่อยๆเดินครับ
เข้า ไปดูอาจารย์กันดีกว่า แอบดูอาจารย์กันดีกว่า
อาจารย์เป็นเหรียญไปแล้วฮะ
ตึ๊ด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 
เข้าเลยครับเข้าเลย
เดี๋ยวนะคะแป๊บนึง
ออนไลน์เหรอ
ออนไลน์โอน
ไปดูอาจารย์กันดีกว่า
เอากระเป๋าให้ครับ
ห้องน้ำอาจารย์ก็เข้าในนี้ได้เลยนะครับ
ร้อนมาก
ตอนไหน
ไม่ได้ไม่ได้
เดี๋ยวต้องรอเดี๋ยวต้องรอรอมาให้ครบก่อนใช่ไหมคะอาจารย์
ขาตั้งกล้องอ่ะ ใช่
อ๋อ
ขาตั้งกล้อง
ตอนนี้ทยอยมาแล้วค่ะอาจารย์
อินเทอร์เน็ตอาจารย์อินเทอร์เน็ตมันมีที่อยู่ในรถตัวนี้นะครับ
มีไหม
มีครับแต่ว่ามันใส่ซิมครับมันต้องซื้อเดี๋ยวผม
เออใส่ ใส่ซิมก็ได้
เดี๋ยวผมดูมาให้ก็ได้
อันนี้แอดมินพี่กันค่ะแอดมินพี่กัน
อยากได้แบบแรงสุด
มัน
ฉายาแม่นมนะคะแม่นมของอาจารย์
มันจะต่างกันกับที่ใช้มือถือ เพราะมันก็ใช้ซิมเหมือนกัน
แต่อันนี้มันเป็นตัว มันเป็นตัวกระจายที่เสียบในรถเลยครับกระจาย Wi-Fi แต่ว่าเดี๋ยวต้องไปหาข้อมูล
ถ้าตรงไหนไม่มีสัญญาณผมก็ซื้อเอา
เอาตรงนี้ดีกว่า เอาตรงนี้
อาจารย์ทำอะไรเอ่ย
ไหนครับ
อ๋ออาจารย์จะไลฟ์ใช่ปะ
อ๋อได้
อาจารย์ไลฟ์ใช่ไหมโอเค
ไม่ใช่ไร
อาจารย์ทำอะไรอ่ะ
มือถือ
เอ่อ
อันไหนมันจะแรงกว่ากัน
ท็อปดารา
อ๋อ
มันเหมือนไอ้ตัวนี้มันเป็นตัวตัวกระจาย
อ๋อมามาสัมภาษณ์อีกเหรออ๋อโอเค
ของของเน็ตตัวนี้เลยที่ไว้ในรถเลย
มามาอีกรายการหนึ่ง
ไม่ไม่
ห้องน้ำมีห้องเดียวเหรอ
คือคือสัญญาณมันก็คืออยู่ในรถอ่ะ
อะไรนะ
ออนไลน์ออนไลน์
เข้าได้แล้วเหรอ
ไม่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 
ออนไลน์อ๋อเขาจะมาสัมภาษณ์อาจารย์ออนไลน์ใช่ไหมอ๋อโอเค
ความต่างของมันคือ
เข้าไปเลยค่ะอาจารย์
ถ้าเป็นโมเด็มแบบนั้นมันต้องใส่ซิมถูกไหม
อ่า ใช่
แล้วมันจะต่างอะไรกับโทรศัพท์ที่ใส่ซิม
มี
เดี๋ยวจะมีรายการมา
อ๋อสัญญาณ
มา
ล็อกได้ก็จะ
มาขออัดรายการอีกรายการหนึ่งเอ้ยเป็นอะไรนะเป็นออนไลน์เหรอ
เดี๋ยวผมต้องไป หาข้อมูลเพิ่ม เพราะว่า เออมันก็มันขาดจริงๆนะสัญญาณ
ออนไลน์เหรอหมี ออนไลน์
มันใจร้ายอ่ะ
ใช่
รายการท็อปดารา
คราวนี้ต้องเช็คดูว่าโมเด็มที่ใส่ซิมกับ
จะเป็นออนไลน์ค่ะเขาขอ
อืม
โทรศัพท์ที่ใส่ซิม
สัมภาษณ์
ครับ
มันต่างกันยังไง
อาจารย์
อ่าฮะได้
ถ้ามันต่างกว่ามันดีกว่าก็ใช้แบบ
เออเดี๋ยวผมไปหาข้อมูล
บรรยายกี่โมงเหรอคะโดยประมาณก็สี่โมงเย็นแต่ว่า
ลองลองหาดูในนี้พี่เออมันมีในรถเหรอ ผมก็ไม่เคยใช้
พอดีว่าตอนนี้มีมี
แต่เห็นมัน
เขาก็ใช้โมเด็มนั่นแหละโมเด็มนั่นแหละเสียบไฟในรถ
รายการ ขั้นเข้ามาค่ะอาจารย์ก็เลยจะ
อ่า
ให้โอกาสตรงนี้ก่อนแล้วส่วน
ใช้เป็นโมเด็มหรือว่าเป็น hotspot เล็กๆเสียบในรถเพราะโดยรถโดยทั่วไปในรถมันต้องมี
ที่ที่ที่ ที่นี่ก็จะต้องรันเวลาออกไปไม่เป็นไรค่ะเพราะว่า
อ่าใช่ ใช่มันเป็นโมเด็ม
ถ้าเปรียบง่ายๆคือเอาโทรศัพท์ไปแขวนไว้ที่รถแล้วก็ใส่ซิมแล้วเปิดสัญญาณ
ทุกคนยังมาไม่พร้อมเพรียงกัน <laughs> ทยอยกันมาอยู่อะค่ะ
เออ
พอใ Hotspot
อืม
ถูกไหมผมถึงได้ถามว่าโมเด็มกับโทรศัพท์อะถ้ามันใส่ซิมทั้งคู่อะแล้วมันดึงสัญญาณทั้งคู่อะ
สวัสดีทุกท่านเลยนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีทั้งเก้าร้อยสี่สิบสองคน
มันค่าเท่ากันไง
เออ มันจะต่างกันยังไง
แต่คราวนี้ต้องดูว่าไอ้ตัวที่ดึงสัญญาณเนี่ยของระหว่างโทรศัพท์กับโมเด็มอันไหนมันดึงได้ดีกว่า
เดี๋ยวเรามา
ครับ
ถ้ามันดีกว่า
ติดตามดูอาจารย์ที่นี่กัน
อืม
โทรศัพท์
นะคะ
ก็ก็ใช้ได้แต่ถ้ามันมันเบเบเหมือนกัน
ที่บ้านสวน บ้านสวน
เดี๋ยวผมไปหา
บ้านสวนธรรม
ก็
เหตุผล
ค่ะ
มันก็ไม่จำเป็น
อยู่ที่
ว่ามัน เหตุผลมันดีกว่า
ใช่
รังสิตคลองหกนะคะ
ยังไง
มันต้องมาเช็คความแตกต่าง
ท่านใดอยู่แถวนี้นะแวะมาได้เลยอาจารย์ยังไม่ได้บรรยายธรรม
เพราะว่าถ้าให้ผมรู้สึกก็คือมันก็ไม่ต่างกัน เพราะว่าถ้าเราใช้
อืม
นะคะ
ห้าจี โทรศัพท์มือถือมันก็แรงแล้ว
และวันนี้บรรยายธรรม
ครับ
ยาวยาวมากสองชั่วโมงเลย
ใช่ไหมโทรศัพท์อาจารย์ใช้ ห้าจี มันก็แรงแล้วถ้าห้าจี
อืม
รับรอง
ยังยังล่ม
ของอาจารย์ตั้งแต่สิบห้าเมก
มาทันแน่นอนค่ะถ้าใครจะมาตอนนี้
แต่แต่แต่มันมีการเคลื่อนที่ไงเพราะฉะนั้นความแตกต่างมันจะไม่มันจะไม่มากสำหรับโมเด็มกับโทรศัพท์มันจะคล้ายๆกัน
ใช่ไหม มันก็ไม่อืม ได้ได้เลยพี่เดี๋ยวผมลองเดินดู
ต้องเช็คเรื่องนี้
ครับ
จะได้ไม่เสียเปล่า
อาจารย์ก็เลยไม่ได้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 บอกว่าวันนี้จะมานี่ไม่ได้บอกที่ไหนเลย
วับ
ไม่ได้บอกในไลฟ์สดด้วย
ใช่
อืม
เรื่องเรื่องคืออาจารย์ไม่ได้ไลฟ์สดบอกใครเลย
ใช่ไม่ได้บอก
ใช่ตั้งแต่เช้าอ่ะ
เพราะฉะนั้นคนคนส่วนใหญ่จะไม่รู้เลย
ใช่ไม่รู้ว่ามีที่นี่
ใช่
ใช่
ใช่ค่ะ
จะมีแค่คนกระจุกหนึ่งที่อยู่ในไลน์เท่านั้นเอง
ใช่
ในเพจก็ไม่ได้บอกใช่ไหม
ไม่ได้ประชาสัมพัน
แล้ว
ในเพจก็
ธ์
ก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะรู้ด้วยนะใน
ไม่ได้บอก
เออ
ไลน์
ไม่ในเพจบอกไหมอ่ะในเพจในเพจก็บอกนะอาจารย์
ในเพจ ไม่มีไหมฮะ
มีดิ
มีป่ะ
จิ๊กไปลงแล้ว
อ๋อพี่
ลงตั้งแต่
อ๋อ
พี่
กี่โมง
ลง
ลงอ่ะ
ลงตั้งเช้าแล้ว
แต่ตอนนี้ถ้าอาจารย์จะไลฟ์สดก็ยังทันนะเพราะว่ามันถึงหกโมงกว่าๆใช่ไหม
อ๋อลงตั้งแต่เช้าแล้ว
ใช
อ๋อใช่เออ
่
มันไกลอยู่นะใครจะมาได้หรอ
ใครอยู่แถวนี้มาได้เลยนะคะอาจารย์ชวนนะอาจารย์ชวนใครใครมาแถวนี้ก็มาได้เลย
คนไทยคนพยายามมาได้แต่ว่าคนแถวนี้เยอะ
นี่ไงหกชั่วโมงที่แล้วนะ
ใช่ครับ
ถ้าอย่างเงี้ยที่เขาถ้าอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเวลาสี่โมงแล้ว
กดถูกกดถูกใจก็หกพันกว่าแล้วนะครับอาจารย์
ก็คงจะมีแค่นี้
ค่ะ
เพราะว่าแถวนี้รถไม่ติดแล้วก็เป็นที่โล่งกว้าง
ใช่ใช่
อืม
คนควรจะมาเต็มแล้วตั้งแต่สี่โมง
ใช่ครับ
นี้แสดงว่ามีคนเท่านี้ อาจจะมีเพิ่มกว่านี้นิดหน่อย
อะไรก็ให้อัดนั่งอัดข้าง
ใครอยากมามา
ข้างหน้า
เป็นไปได้ว่า
ได้เลยนะใครอยากมามาได้เลยน
เราจะเป็นไปได้ว่าเจ้าภาพบอกว่า
โทรเป็นเบอร์มือถือเหรอ
ะ
เย็นๆหน่อยห้าโมง
หรือเป็นไลน์
ก็ก็เป็นไปได้นะพี่นะ
แล้วก็
อ๋อ
ห้าโมงถึงหกโมงอะไรอย่างเงี้ย
ยังมาทันนะคะอาจารย์ยังไม่ได้ไลฟ์ยังไม่ได้ยังไม่ได้บรรยายธรรมใครอยู่แถวนี้มาได้เลยนะ
ถ้าคนในการคือสี่โมงสี่โมงถึงหกโมง
อะไรนะที่ไหนนะบ้านสวน
แต่แต่แต่บอก
ฮัลโหลสวัสดีครับ
ธรรม
เจ้าภาพ
ใช่
บ้านสวนธรรม
คือ
บอก
คลอง
บ่าย
add ไลน์ใช่ไหม
หกค่ะ
บ่ายบ่าย
ครับ
คนไม่เยอะ
บ่ายสามถึง
สาธุสี่ห้าหกครับ S
ถึงหกโมงนะ
สามารถที่จะถ่ายรูปกับ
ไอไม่มี S I
สิบห้าถึงสิบหกสิบห้าถึงสิบ้แปดนะ
อาจารย์ได พูดคุยกับอาจารย์ส่วนตัว
แต่ของอาจารย์คือสิบหก
ครับ S A
ได้ส่วนตัวหมายถึงว่า
T U สี่ห้าหกครับ
สามารถที่จะพูดคุยได้โดยคนไม่เยอะค่ะวันนี้
ตอนนี้เจ้าภาพเขาประกาศ
S
ชิลๆ
ตอน
A T U
มาก
สามโมงนี่สามโมงไม่มีใครมาเลย
สี่ห้าหกครับผม
ใครมีโอกาสมามาได้เลยนะ
แต่ส่วนใหญ่จะดูไลฟ์สดก็ได้ส่วนใหญ่จะไม่อยากมาก็มาดูไลฟ์สดอะไรอย่าง
ครับผมครับ
วันทำงานด้วยเนาะอาจจะเป็น
นี้
วันนี้อาจารย์ไม่ได้ไลฟ์สดเลยอาจารย์ก็เลย
ไปได้
แต่มา
ไม่ไม่ได้ประชาสัมพันธ์ด้วยตัวเองค่ะ
ก็ add มาครับอาจารย์
ใช่ค่ะวันนี้อาจารย์ไม่ได้ไลฟ์สดเลยอะค่ะ
ต้องอย่างนี้หน่อยมองเยอะต้องคนทำงาน
ก็เลยไม่ได้
เสียดายสถานที่มันบรรยากาศดี
ได้ได้ประชาสัมพันธ์ ดีมากค่ะอาจารย์เหมาะ
อาจารย์ไลฟ์แป๊บหนึ่งเดี๋ยวเรียกแขก
อืมใช่
แต่ไม่แน่นะ
สัก
ใช่
ไลฟ์
สักห้าโมง
อาจารย์เรียก
อาจารย์ไลฟ์อะไร
ก็ได้เนี่ยอาจารย์มีเวลาตั้งชั่วโมง
ตาม
อาจารย์ลองไลฟ์ไหมอะเรียก
ห้าโมงก็ได้
ใช่
เออลองไลฟ์แป๊บหนึ่งเนาะ
เรียกแขกเรียกแขก
เอา เอาเครื่องอาจารย์นะครับอาจารย์
อืม ใช่ใช่
เอาก็เดี๋ยวอันนี้ก่อน
ให้อาจารย์ไลฟ์เดี๋ยวแป๊บเดียวก็มาเนื้อมากันเต็มเลย
ได้ได้
อืม จะได้มากันเต็มเต็ม
ชั่วโมงหนึ่งเดินทางก็มาถึงก็ห้าโมงนิดๆก็น่าจะพอได้อยู่
กราบ ใช่ค่ะ อาจารย์อยากให้ทุกคนมา มาได้นะ
แต่พอแดดไม่ค่อยมีแล้วอากาศบรรยากาศ
ของเขาเองก็ยังไม่ถึงร้อยคนนะเนาะ
ไม่ถึงครับเพราะว่าเขาตั้งไว้สามโมงด้วยซ้ำนะเขาประกาศไว้สามโมง
อืม
ตามสบายนะครับ ก็ เดี๋ยวขอสัมภาษณ์แป๊บหนึ่ง
เขาประกาศไว้สามโมงหน้าเว็บเขา แต่นี่สี่โมงเลย มองแดดไม่เลย ถ้าเต็มเขาก็น่าจะประมาณ
เอ่อที่บ้านสวนธรรมค่ะบ้านสวนธรรมอ่า
ต้องให้
รังสิตคลองหกนะคะลอง search ดูได้นะคะมามาได้นะคะใครอยู่แถวนี้มาได้
พี่พี่เขาผลิตเวลา เวลาไหนเวลาไหนก็ไม่รู้
แต่ว่ามันสี่โมงครึ่ง
นะ อาจารย์น่าจะจะแสดงธรรมประมาณห้าโมงเย็นนะคะ
นี้น่าจะบัง
งั้นงั้นถ้าจะไลฟ์ตอนนี้ก็คือก็ห้าโมงกว่าๆก็ยัง
บรรยายธรรมเขามาแสดงธรรมบรรยายธรรมประมาณห้าโมงเย็นนะคะ
ชั่วโมง
ใครอยากมามาได้เลยตอนนี้
ขยับมากถึงห้า
เอ่อบ้านบ้าน บ้านสวนธรรมนะคะคลองหกค่ะ
จานน้ำอะไรเปล่าเอาน้ำเลยไหม
อืมจานเอาน้ำ
น้ำเปล่า
น้ำเปล่า
หรือเปล่าเขาเขาบอกว่าหยิบตรงนี้ได้เลยนะ
กาแฟอาจารย์ครับ
ไม่เอาเย็นไหมอาจารย์
ไม่เอาเย็น
เนี่ยตรงนี้
ไม่เอาเย็นพี่
เอาธรรมดา
เนี่ยตรง
การ
เอา
นี้มีไม่เย็น
พี่พี่การนะคะตรงเนี้ยค่ะ
ธรรมดา
ธรรมดานะ
ใช
ใช่มีไม่เย็นหยิบมาทั้งสองขวดก็ได้พี่
่